เหมือนจะเจอคนกำลังจะเปิดกัน แบบนี้ BMK ไม่ไหว BMK เห็นแล้ว BMK อยากเปิดด้วย มันเข้า safe zone เสยเอามาแก้เนี้ยโอ้โหโห วิ่งเร็วสุดได้เห็นอยู่เห็นตัวหนึ่งตัวหนึ่งเฮ้ยบอยโมจิเหรอ โมจิละหนูมานี่สิจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะ เบรก นี่ มานี่สิจ๊ะ จะไปไหนแล้วจ๊ะเอ้ยกูโดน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 เมเกนซอปร้านบริการจำหน่ายไก่ตันราคาสุดคุ้ม ไก่ตันการันตี6หมัด ไก่ตัน6หมัดโมจิตื่น ไก่ตันเผา V4 การันตี6หมัด ไก่ตันเผา V4 tier 10การันตี6หมัด การันตี V4 tier 10กล่องสุ่มไก่ตัน V4 ขั้น 2 และยังมีกล่องสุ่มไก่ตัน V4 ขั้น 3 มีโอกาสได้ V4 tier 10 ไม่มีเกลือ โคตรถูก และนอกจากนั้นยังมีสินค้าพิเศษ ไก่ตันอนิเมะผจญภัย การันตีเวล 25 บวก และยังมีสุ่มเพชร 20K ไปจนถึง 100,000K อีกด้วยนะครับคนดู และนอกจากนั้นยังมีกล่องสุ่มเพชรอนิเมะผจญภัย 20K ไปจนถึง 100,000K อีกด้วยนะครับ เพียงแค่ราคาแค่ 1 บาทนั่นเอง อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับคนดูที่ร้านเมเกนช็อปลิงก์และเพจติดต่อจะอยู่ตรงใต้คลิปนี้ เจอ skill นี้ไปดิเฮ้ยโดนปั่นแล้วกู เฮ้ยเจนก่อนไอ้หนุ่ม นี่ มันเอากูแล้ว เฮ้ยกูเกือบตายไอ้เหี้ย มาดิ นี่ ตายเปล่า เรียบร้อยเกตมาพอดีเลยอ่ะทุกคน แต่ ยังไม่ได้กดเลยอยากกดเกตจังเลยอ่ะอยากโดนอีกรอบสองรอบสามรอบเฮ้ยมันมาอีกแล้ว มาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเกตต้องมาเกตต้องมาจังหวะนี้เกตต้องมาละ นี่ดาวกระจาย นี่ นี่ เกตยังไม่มาโอเกตมาพอดีสวยงั้นแหละ เฮ้ย นี่ ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิ ก็มาดิโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ผมเล่นสายผลนะคนดู แรงมากๆเลยแล้วก็ใจ โดนไปแล้วโดนไปแล้วหนึ่ง นี่ นี่ เรียบร้อยแตกสองเฮ้ยยังมีอีกตัวว่ะโมจิเหมือนกัน ไอ้พวกนี้มันรวมหัวหรือเปล่าหรือว่าไงเนี่ย เอาอยู่แล้วกูไปกินกูครึ่งหลอดไอ้เหี้ยโคตรแรง นี่ มาหิมะ สวย มาดิโอ้โหครึ่งหลอดไอ้เหี้ยโดนทีเดียวครึ่งหลอดโคตรเบอร์ มา skill 2ซ้ายยังไงวะนี่มันซ้ายไม่เป็นน่ะ ตายเปล่าตายเปล่าตายเปล่าเกือบตายดาวกระจายลูกนี้ตายแน่นอน โอ้ยไม่โดน ระเบิด ตุ้ม เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาแล้วตายเลยนะน่ะ มานี่ตายไม่โดนอีก นี่ นี่ มาดิ ไม่ไหวไม่ไหวเลย ไม่ไหวจริงๆเลยว่า เฮ้ยบอยเฮ้ยบอยมานี่สิจ้าน้องสาวทำอะไรที่โคโลเซียมอ๋อแบบอยาก test clan อยากเปิด PVP ว่างั้นเถอะ กูไม่ให้ test clan กูไม่ให้เปิดมึงมานี่นี่ นี่ มาดิ เรียบร้อยมึงตายกูแน่ มึงมาเฮ้ยเผาเงือกว่ะ มึงมาโอ้ไม่โดนอีก มันวิ่งเร็วจังวะนั่นทุกคนโอ้มันไปเร็วจัดเลย โอ้แม่งเอ้ยเรียบร้อยโอ้โหไอ้เหี้ยไปนู่นละ โอ้โหมึงไปเถอะขนาดนั้นน่ะโอ้โห กูเลยเหลือเสื้อจริงๆเลยเฮ้ย 13M เลยเหรอ 13M เหรอ ทุกคนดูมันกำลังพุ่งตรงมาหาผมใช่ไหม มันกำลังพุ่งตรงมาหาผมอยู่ 13M หรอเหมือนกลัว ออกจาก safe zone ดิอยากตบอ่ะมันเล่นผลอะไรวะเนี่ย บาร์กี้ออกมาเถอะมาเถอะกูเล่นสายผลครับกูไม่ได้เล่นสายดาบวัดเปล่าเอ่ยวัดเปล่าวัดเปล่าฮะท้าประลองเลยเนี่ยกูท้าไปก่อนเลย ไม่เคยขัดไม่เคยกลัวเอาเปล่าเท่านั้นแหละออกเปล่าฮะใจเปล่าเอาว่ะทุกคนมันเอาว่ะ กูเปิดก่อนเลยแล้วกัน มึงมานี่ มาดิ เอาไงเอ่ย นี่ โอ้แม่งเอ้ยมันวิ่งเร็วจังวะคนดูขอแค่อย่าหนีเท่านั้นแหละมาดิ มาดิครึ่งหลอดไปดิครับจังหวะนี้โดนไปแล้ว เจ็บหนัก ถึงกับกระเอื้อนหัวใจ นี่ มาดิ เจ้าเหรอหาเจ็บแล้วน่ะ ถึงกับสะอักเลือด นี่ นี่ แล้วใจโอ้ไม่โดน นี่ มันจะตายมันจะตาย มันจะตาย มันจะตายแล้ว โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยกูก็มันจะตายแล้วมันไปดูแล้ว ไม่เนาะเขาจะบินตามไปเขาจะบินตามไป โหแม่งมันหนีได้คนดู ทุกคนผลนี้มาโคตรบินซ่า เชี่ย มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนมึงมานี่ กูตามล่ามึงจังหวะนี้ มาดิ มาดิ มา มากดอันติ ตายเปล่า เฮ้ยมันไม่ตายไอ้เหี้ยมันกดเกตไอ้สัตว์เผามิงวีสี่ หนีผมไปแล้วคนดูผมกดเกตยังไม่ทันเลยเนี่ยโอ้โหมันมิงวีไหนวะนะคันไหนวะน่ะ โอ้โหโหโหมันไปไวซะด้วยไง เฮ้ย อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย เฮ้ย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 ไอ้เชี่ยมึงมาแต่ไหนเนี่ย เกือบมองเท่งแล้วกู ก็มาดิ จะวัดเหรอฮะ ไหวเอาเปล่าอุ้ยกูจะตายไอ้เหี้ย นี่